สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube Channel ช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ส้มโอก็มีกะหล่ำปลีรูปหัวใจนะคะ ก็จะนำมาทำเป็นอาหารง่ายๆ ที่ทั้งอร่อยแล้วก็ทำง่ายนะคะ เมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะผ่ากะหล่ำปลีนะคะ หั่นเป็นชิ้น แกะเป็นใบๆค่ะ ใส่ลงไปในอ่างน้ำล้างให้สะอาด ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน วันนี้ส้มโอใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ อุ่นให้ร้อน เสร็จแล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ใส่กะหล่ำปลี แล้วก็ค่อยๆผัดไปประมาณ 2-3 นาที ให้ใบกะหล่ำคลุกเคล้ากับน้ำมันได้ทั่วถึงค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ผัดไปจนผักสลดค่ะ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปรอบๆกระทะค่ะ เร่งไฟแรงนะคะ ปล่อยให้น้ำปลาไหม้กระทะเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วก็ค่อยผัดต่อไปอีกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆประมาณ 10 วินาทีค่ะ กลิ่นจะหอมมากๆ หลังจากนั้นก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ